เรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ว่าหนึ่งเนี่ยผมเห็นด้วยกับอาจารย์ว่าท่านเจอภัยซับซ้อนมาก อันนี้ก็น่าเห็นใจ
ค่ะ
คือภัยของกัมพูชาเนี่ยถ้าถามทหารเนี่ยถามฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเขาไม่เคยเจอสงครามแบบนี้มาก่อน
อืม
และจริงๆก็ไม่ได้พร้อม 100% และหลังจากนี้ก็คงต้องปรับใหม่หมดในการ
ค่ะ
จัดการกับกัมพูชาความสัมพันธ์ 75 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้มันพังพินาศไปเกือบหมด โดยเฉพาะระหว่างประชาชนด้วยกันเนี่ยเข้ากันไม่ติดเลย
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นในความรู้สึกของนายกเนี่ยอันนี้หนักมากบวกกับเจอทรัมป์ ภาษีผูกเข้าไปแล้วทรัมป์พูดเองบนเครื่องบินว่าใช่ครับผมเอาภาษีมากดดันพวกนี้หมดอันนี้ผมว่าเป็นภัยอันแรกที่เขาก็ท่านนายกรู้สึกว่าทำไมต้องมาเจอแบบนี้
ค่ะ
อันที่สองเนี่ย นะครับอันนี้เป็นความรู้สึกใหม่ ภัยพิบัติครั้งนี้ มันทำให้ประชาธิปัตย์เนี่ยมีคะแนนขึ้นมาอย่างที่อาจารย์ว่าเพราะฉะนั้นท่านก็คงนึกถึงท่านชวน
ค่ะ
นึกถึงประชาธิปัตย์แล้วมันอยู่ในใจก็เลยหลุดออกมา ว่าภัยสมัยใหม่ องค์รวมอันที่สองเนี่ยมันบวกภัยน้ำกับที่ประชาธิปัตย์นั่งชิงช้าสวรรค์กลับมา
อืม
นะครับอย่างช้าๆอันนี้ก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่อาทิตย์เนี่ยท่านแทบจะไม่มีคู่แข่งแล้ว
อือฮึ
นะครับ ยกเว้นเพื่อไทย
อาจารย์คิดว่าประชาธิปัตย์จะกลับมาเป็นคู่แข่งเหรอ
ยกเว้น อันนี้ในภาคใต้นะครับ
ภาคใต้ใช่
ยกเว้นพรรค ประชาชนสองพรรคเนี่ยแต่ว่าก็ดูแล้วเนี่ยประชาธิปัตย์เขามีฐานเดิมอยู่เยอะ
เขาจะมีสสหรือฐานเดิมก็ถูกซื้อไปอยู่พรรคอื่นหมดแล้วเป็นงูเห่าไปแล้ว
เราไม่ได้พูดถึงบ้านใหญ่นะครับเราพูดถึงปาร์ตี้ลิสต์ทั้งประเทศ
ปาร์ตี้ลิสต์
ที่จะ springboard มาจากภาคใต้
ค่ะค่ะ
และอันนี้เป็นการฟื้นคืนชีพที่ท่านนายกอาจจะนึกไม่ถึงก็เลยลำพึงลำพันเพิ่มมันหลุดออกมาให้อาจารย์ได้ยิน นะครับ
ประเด็นเขาได้ยินกันทั้งเมืองไม่ใช่หนูได้ยินคนเดียว
ก็มันเป็นช่วงวิกฤตนะครับ
ค่ะ
ใครไม่เจอผมก็เห็นใจ
ก็ไม่รู้
วิกฤตที่3จะตามมาวิกฤตสุดท้าย
ค่ะ
ผมว่าตอนนี้สถานการณ์ใหม่ในพรรคท่าน ไม่เคยมีมาก่อนที่พรรคท่านขยายตัวอย่างนี้ไม่รู้ใครต่อใครเข้ามาเต็มไปหมด
เรียนว่าจะคุมไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะมันมีแต่เสือสิงห์กระทิงแรดแล้วประเดี๋ยวก็คอยดูนะเขาเรียกอะไรสวนสัตว์แตก
นั่นแหละครับ อันนี้ ครับอันนี้ผมไม่มีความชำนาญอาจารย์พูดไปแล้วผมก็
เดี๋ยวพูดไปแล้วเดี๋ยวพูดอะไรไป
ผม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ